สวัสดีนักเดินทางทุกท่านครับ ผม PhD.REYNOLDS ฮะ และเราอยู่ด้วยกันกับคอนเทนต์ สามพันหกร้อยเจ็ดสิบ เพชรฟรี ใน patch สองจุดสี่ ครึ่งหลังสายฟรีไม่ควรพลาดอย่างยิ่ง จะมีอะไรกันบ้าง เชิญรับชมรับฟังได้เลยจ้า อันดับแรกครับก็จะเป็นกิจกรรมหลักของ patch สองจุดสี่ ฮะ ก็คือกิจกรรม Fleeting Colors in Flight ซึ่งจะได้ Primogems ทั้งสิ้น เก้าร้อยสามสิบ Primogems ครับ โดยใช้ข้อมูลทางสถิติในการประเมินอ้างอิงจากกิจกรรมตอน patch สองจุดสอง และ สองจุดสาม ก็ได้ Primogems อยู่ที่ เก้าร้อยสามสิบ Primogems เช่นเดียวกันครับ ถัดไปฮะก็จะเป็นกิจกรรม eight Locales Over Mountains and Seas ซึ่งกิจกรรมนี้ก็จะเป็นกิจกรรมถ่ายรูปกับน้องทานุกิ เหมือนกับว่าพาน้องทานุกิมาเที่ยวหลีเว่เลยเนาะ ซึ่งกิจกรรมนี้ก็จะเป็นกิจกรรมย่อย แล้วก็จะได้ Primogems ทั้งสิ้น สี่ร้อยยี่สิบ Primogems นะครับ ถัดไปฮะก็จะเป็นกิจกรรมใหญ่มากๆเลยของ patch สองจุดสี่ นี้ก็คือกิจกรรม Lantern Rite ครับ ซึ่งในกิจกรรมเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นหลายกิจกรรมย่อยมากฮะ เดี๋ยวผมจะเริ่มอธิบายจากทางด้านซ้ายมือก่อนนะครับผม ก็จะมีกิจกรรมที่มีชื่อว่า Prosperous Partnerships หรือว่ากิจกรรมรับตัวละคร สี่ ดาวฟรีนั่นเองฮะสำหรับใครที่กดกาชาแล้วก็พลาดน้องหวินจินไปเนี่ยก็ไม่ต้องเสียใจนะ เพราะว่ากิจกรรมเนี้ยเราสามารถกดรับน้องวินจินได้ด้วยแหละ ถัดไปฮะก็จะมี skin ของหนิงกวงฮะ แล้วก็จะมี May Fortune Find You ทางด้านขวานะฮะ ซึ่งจะทำให้เราได้รับตัว Intertwined Fate ทั้งหมด สิบ เม็ดด้วยกันฮะ แล้วก็ยังมีทางด้านขวาล่างฮะ กิจกรรมที่มีชื่อว่า Flowing Lights and Colors ซึ่งกิจกรรมนี้ก็จะได้ของรางวัลมาเป็น Intertwined Fate ทั้งหมด สาม เม็ดด้วยกันฮะ ดังนั้นฮะ หัวข้อของกิจกรรมเราจะได้รับทั้งสิ้น เก้าร้อยสามสิบ บวก สี่ร้อยยี่สิบ เท่ากับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ Primogems แล้วก็ยังมี Intertwined Fate หรือว่าเม็ดกาชาสีชมพูทั้งสิ้น สิบสาม เม็ดด้วยกันครับ ถัดไปก็จะเป็น Test Run ตัวละครฮะสำหรับ Test Run ตัวละครรอบนี้ก็จะมี สอง ตัวละครด้วยกันฮะ ตัวละครแรกก็คือคุณจงหลี แล้วก็ตัวละครที่ สอง คือน้องการหวีนะ ยี่สิบคูณสอง มีค่าเท่ากับ สี่สิบ Primogems ครับผม ถัดไปก็จะเป็น Web-Event ครับผมทั้งหมด แปดสิบ Primogems นะ เนื่องจากใน patch สองจุดสาม เนี่ย Web-Event เนี่ยจะแจก Primogems ทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบ Primogems และใน patch สองจุดสี่ เนี่ยก็มีอีเวนต์เว็บมาแล้ว ซึ่งอีเวนต์เนี้ยก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับน้องเชนเฮอร์อ้อแล้วก็ถ้าหากว่าใครสนใจเกี่ยวกับเนื้อเรื่องผมขอแนะนำช่องนี้เลยครับ กายเอง หรือว่าคุณกายนั่นเองฮะ ซึ่งช่องเนี้ยก็จะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการเล่าเนื้อเรื่องตัวละครฮะ บอกเลยว่าเสียงนุ่มหลับฝันดีแน่นอนครับผม ผมได้แนบลิงก์ของช่องคุณกายไว้ใน description ด้านล่างแล้วนะ โอเค ซึ่ง Web-Event เนี่ยเราจะได้รับทั้งสิ้น สี่สิบ Primogems ครับ ดังนั้นเนี่ยแสดงว่าเรายังเหลืออีก แปดสิบ Primogems ด้วยกันนะสำหรับ Web-Event จ้า ถัดไปฮะก็จะเป็น Daily Login หรือว่า Login รายวันนั่นเองสำหรับ Login รายวันฮะ Patch สองจุดสี่ ครึ่งหลังจะเริ่มวันที่ ยี่สิบห้า ครับ และสิ้นสุดวันที่ สิบหก ฮะ ดังนั้นเนี่ยเราจะสามารถล็อกอินแล้วก็รับ Primogems ได้ในวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ และวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ รวมทั้งสิ้น สี่สิบ Primogems จ้า ถัดไปก็จะเป็น Live สองจุดห้า ครับ ใน Live สองจุดห้า เนี่ยก็จะมีการแจก Primogems ระหว่าง Live ด้วย ก็จะได้ Primogems ทั้งสิ้น สามร้อย Primogems เลยทีเดียว นอกจากนี้ก็ยังมีรายละเอียดของตัวละครที่จะมาใน Patch สองจุดห้า อีกนะ สำหรับคนที่รอยาเอะมิโกะเนี่ยก็ไม่ควรพลาด Live สองจุดห้า อย่างยิ่ง ถัดไปฮะก็จะเป็น Quest รายวัน Quest รายวันจะได้รับทั้งสิ้น หกสิบ Primogems ครับ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด วันเนาะก็จะเป็น หกสิบคูณยี่สิบเอ็ด มีค่าเท่ากับ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ Primogems จ้า ถัดไปฮะ Abyss สำหรับคนที่ไม่ได้ลง Abyss ก็ไม่เป็นไรนะ ผมได้ทำการคำนวณแยกเอาไว้แล้วในสรุปท้ายคลิปจ้า ไม่ต้องกังวลนะ สำหรับคนที่ลง Abyss เนี่ย Abyss จะรีเซ็ตหนึ่งรอบก็คือวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ฮะ สำหรับวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นั้น เราไม่สามารถรับ Primogems เพื่อมาเปิดแบนเนอร์คุณจงหลี แล้วก็น้องการหวีได้ เนื่องจากแบนเนอร์ของคุณจงหลี แล้วก็น้องการหวีเนี่ยจะสิ้นสุดวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นะ จึงทำให้ไม่สามารถรับรางวัลจาก Abyss ในรอบที่ สอง ได้ ดังนั้นรางวัลจาก Abyss ครับ ตั้งแต่ชั้น เก้า ถึงชั้น สิบสอง ประจำวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ หนึ่ง ครั้ง รวมทั้งสิ้น หกร้อย Primogems ครับผม ถัดไปก็จะเป็นร้านค้า Paimon หรือว่า Paimon's Bargain นั่นเองฮะ ซึ่งจะรีวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ เราก็จะสามารถซื้อ Intertwined Fates ได้ทั้งหมด ห้า เม็ดด้วยกันครับ ลำดับถัดไปก็จะเป็นของผู้ที่สนับสนุนเกมครับ ขอขอบพระคุณผู้ที่สนับสนุนเกมทุกท่านเลยครับ ซึ่งนั่นก็คือพรรายวันนะ พรรายวันในช่วงระยะเวลาที่แบนเนอร์ของคุณจงหลีแล้วก็น้องการหวีอยู่เนี่ยจะมีระยะเวลาทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด วันฮะ ดังนั้น เก้าสิบคูณยี่สิบเอ็ด มีค่าเท่ากับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ Primogems ครับ ถัดไปก็จะเป็นสรุปครับผม สำหรับสรุปเนี่ยจะนำเสนอเป็นแผนภูมิแท่งฮะ ทางด้านแกน Y เนี่ยก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ Primogems ที่ได้รับ แล้วก็แกน X ก็จะเป็น Activities หรือว่ากิจกรรมต่างๆ ที่เราทำนะ จะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่ามวลหรือว่าพรรายวันเนี่ยมีสัดส่วนมากที่สุดเลยอยู่ที่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ และถัดมาเนี่ยก็จะเป็น Events กับ Daily Quest อยู่ที่ ยี่สิบสี่ แล้วก็ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ แล้วก็จะเป็น Abyss สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ Live สองจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็น Web Event Test Run ตัวละคร แล้วก็ Daily Login นะครับ ถัดไปฮะก็จะเป็น กราฟพร้อมกับตารางสรุปฮะ ผมจะเริ่มอธิบายจากกราฟก่อนนะ จากกราฟเนี่ยจะเห็นได้ว่า F ทู P หรือว่าสายฟรีเนี่ยจะได้รับ Primogems แตกต่างจาก Player ที่เติมพรรายวันหรือว่า Moon เนี่ยมากถึง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวฮะ แล้วก็ในกราฟเนี่ยผมได้แทรกตารางสรุปเอาไว้แล้วนะ F ทู P จะแสดงถึงสายฟรี แล้วก็ Moon เนี่ยจะแสดงถึง ผู้ที่เติมพรรายวันนะสำหรับสายฟรีเนี่ยจะได้รับ Primogems ทั้งสิ้น สามพันหกร้อยเจ็ดสิบ Primogems แต่ถ้าหากว่าคุณไม่ได้ลง Abyss จะอยู่ที่ สามพันเจ็ดสิบ Primogems ฮะ ในขณะเดียวกันถ้าคุณเติมทั้งพรรายวันด้วย แล้วก็ลง Abyss ด้วยเนี่ยจะได้ทั้งหมด ห้าพันห้าร้อยหกสิบ Primogems กันเลยทีเดียว แล้วถ้าหากว่าเราสรุปทุกสิ่งทุกอย่างฮะให้อยู่ในรูปของเม็ดกาชาสีชมพูหรือว่า Intertwined Fates สายฟรีที่ลง Abyss จะได้รับทั้งสิ้น สี่สิบ Intertwined Fates ด้วยกันนะ แต่ถ้าหากว่าคุณไม่ได้ลง Abyss เนี่ยก็จะได้รับอยู่ทั้งสิ้น สามสิบเจ็ด เม็ดครับ และก็สำหรับ player ที่ลง Abyss ด้วยแล้วก็เติมพรรายวันด้วยเนี่ยจะได้รับ Intertwined Fates ทั้งสิ้น ห้าสิบสอง เม็ดครับ หรือว่า ห้าสิบสอง Rolls นั่นเอง อีกทั้งยังมีตัว Genesis Crystal อีก หกร้อย ด้วยฮะ ซึ่งสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะเก็บเอาไว้ซื้อ skin หรือว่าเราจะเอาไปแลก Intertwined Fates เพื่อมาเปิดกาชานะ ถัดไปครับก็จะขออนุญาตโปรโมทอีเวนต์ของช่องครับ ก็คืออีเวนต์ที่มีชื่อว่า Pro-Talk ทางด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นคุณ Midnight Max หรือว่าผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเล่นชอยโดยมีฝีมือระดับโลก ซึ่งถูก record โดย Golden House ครับ ส่วนฝั่งขวาก็คือผมเองฮะ ผู้เล่นสายฟรีหรือว่า F ทู P อันดับที่ เก้าสิบ ของโลก โดยใช้การหวีทำสถิติโลก แล้วก็ Record by spiral abyss dot org นะ ซึ่งในวันนั้นเนี่ยก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับวิธีการ build ตัวละคร มีแนวทางในการ build ยังไง จัดทีมยังไง rotation ยังไง combo ยังไงเนาะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยยังมีคำถามพิเศษก็คือตัวละครต่อไปที่จะกดเนี่ยจะกดตัวละครไหนอ่าอยากรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะว่า Pro Player ระดับโลกเนี่ยรอที่จะกดตัวละครตัวไหนกันนะสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถเข้ามาร่วมฟังแล้วก็พูดคุยในอีเวนต์นี้ได้ ซึ่งจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ หก เวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสองโมงครึ่งโดยประมาณนะ ก็สุดท้ายนี้ผมก็คงจะต้องขอลาไปก่อน ขอขอบพระคุณทุกท่านมากครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะ บ๊ายบาย